ห้า สาเหตุที่ทำให้การใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล ทุกวันนี้ค่ะ คุณได้ยินคำว่ากฎแรงดึงดูดอยู่บ่อยๆ ใครบอกว่าแค่คิดบวกแล้วชีวิตก็ดีขึ้น ใครบอกว่าแค่จินตนาการถึงสิ่งที่อยากได้ สิ่งนั้นก็จะเข้ามาหาเราเอง แต่พอทำแบบนั้นจริงๆค่ะ หลายคนเนี่ยกลับพบว่าชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างที่คิดเลย บางครั้งเราก็รู้สึกผิดหวังเสียใจ หรือสงสัยว่าทำไมเราถึงใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่ได้ผล ได้อยากบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังเข้าใจผิดบางอย่างเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดอยู่ค่ะ กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันคือหลักของพลังงานและความคิด ทุกสิ่งที่เราคิดรู้สึกจะถูกส่งออกไปค่ะ และมันจะสะท้อนกลับมาเป็นสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามา ถ้าเราส่งสัญญาณแบบขัดแย้งหรือมีความเข้าใจผิดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ก็อาจจะไม่ตรงกับความคาดหวังของเรา วันนี้ค่ะเดียอยากจะพูดถึง ห้า สาเหตุค่ะที่ทำให้กฎแรงดึงดูดใช้ไม่ได้ผลค่ะ และเข้าใจว่าความคิดบวกค่ะอย่างเดียวไม่พอค่ะ สิ่งที่เราต้องทำค่ะ ไม่ใช่แค่คิดบวกค่ะ แต่คือการที่เรารู้จักตัวเอง และพลังที่เราส่งออกไป นี่คือจุดเริ่มต้นค่ะของการเข้าใจชีวิตที่จะเริ่มดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dear TheBetter นะคะ ซึ่งช่องนี้ค่ะจะเป็นช่องเกี่ยวกับการค้นหาตัวเอง พัฒนาตัวเองทั้งด้านความรู้ความคิดและจิตวิญญาณ ซึ่งเดียค่ะตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนที่กำลังสับสนในชีวิต และอยากที่จะก้าวข้ามจากจุดเดิม เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ อยากที่จะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ช่วยกดติดตามช่องนี้ กดไลค์คลิปนี้ เพื่อที่คุณนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในชีวิตของคุณค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ วันนี้ค่ะเดียจะมาเจาะลึกว่าทำไมหลายคนค่ะถึงใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลค่ะ ไม่ใช่ว่ากฎนี้มันใช้ไม่ได้หรือว่าไม่มีจริงนะคะ แต่เป็นเพราะหลายคนค่ะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิธีใช้ และเมื่อเข้าใจผิดค่ะ สิ่งที่เราอยากได้มันก็จะไม่เกิดขึ้นถูกไหมคะ เรามาดู ห้า สาเหตุหลักกันค่ะ ที่จะทำให้การใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล สาเหตุที่หนึ่ง คิดบวกแล้วรอให้ทุกอย่างดีขึ้นในทันทีค่ะ ความเข้าใจผิดของการคิดบวกนะคะ หลายคนเนี่ยคิดว่าแค่พูดว่าฉันอยากรวย หรือฉันอยากมีความสุขก็พอแล้วค่ะ พอสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นตามที่เราคิดนะคะ ก็จะรู้สึกท้อหรือว่าหมดแรง ความจริงแล้วค่ะ คือการคิดบวกเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะ แต่ไม่ใช่สิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตนั้นมันเปลี่ยนได้ทันทีค่ะ ซึ่งไอความคิดบวกนี้ค่ะ ที่จะทำให้มันเปลี่ยนน่ะ ก็คือมันจะต้องสอดคล้องกับความรู้สึกของคุณด้วยค่ะ เพราะแค่คำพูดบวกค่ะ แต่ในใจของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความกังวล หรือความกลัว จักรวาลค่ะก็จะรับสัญญาณความรู้สึกก่อนเสมอเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ การคิดบวกเนี่ยจะต้องมาพร้อมกับความรู้สึกที่สอดคล้องกัน อย่างเช่น รู้สึกมั่นใจ มีพลัง สาเหตุที่สองค่ะ การส่งพลังงานที่ขัดแย้ง มาดูตัวอย่างของพลังงานขัดแย้งกันนะคะ คุณพูดว่าอยากรวยค่ะ แต่ลึกๆคือกลัวล้มเหลว หรืออยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ แต่ในใจค่ะไม่มั่นใจว่าจะมีคนที่รักเราจริง ความรู้สึกเชิงลบเหล่านี้ค่ะ มันจะส่งสัญญาณไปดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาในชีวิตเรา อย่างเช่นถ้าเกิดเรากลัวว่าเราจะล้มเหลว มันก็จะทำให้เราล้มเหลวจริงๆค่ะ หรือเราคิดว่าคงไม่มีใครรักเราจริงหรอก มันก็จะไปดึงดูดคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยแบบไม่ได้รักเราจริงๆเข้ามา สิ่งสำคัญของกฎแรงดึงดูดค่ะ ก็คือความคิดและความรู้สึกต้องสอดคล้องกัน กฎแรงดึงดูดทำงานกับพลังงานและความถี่ที่เราส่งออกไปค่ะ ถ้าพลังงานขัดแย้งค่ะ สิ่งที่ปรากฏมันก็จะเป็นการดึงดูดสิ่งที่อยู่ในความรู้สึกของเราค่ะ เข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นค่ะ การคิดบวกอย่างเดียวไม่พอค่ะ คุณจะต้องปรับความรู้สึกให้เป็นบวกด้วย สาเหตุที่สามค่ะ ไม่ชัดเจนว่าต้องการอะไรจริงๆ ปัญหานี้ค่ะ เรื่องของความไม่ชัดเจนเนี่ย หลายคนบอกว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าชีวิตที่ดีเนี่ยสำหรับเราเนี่ยมันคืออะไร ผลลัพธ์ก็คือจักรวาลค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะส่งอะไรมาให้ เพราะว่าคลื่นพลังงานมันไม่ชัดเจน ดังนั้นค่ะ ความชัดเจนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ยิ่งถ้าเรารู้ว่าต้องการอะไรแบบละเอียดนะคะ อย่างเช่น งานที่รักเป็นแบบไหน ลักษณะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นแบบยังไง รูปแบบยังไง วิถีชีวิตที่เราพอใจเป็นยังไง เราจะต้องมีภาพนะคะ มีภาพที่เราสามารถที่จะเห็นสิ่งที่เราต้องการเกิดขึ้นในหัวของเรา ก็จะทำให้กฎแรงดึงดูดสามารถที่จะส่งสิ่งที่ต้องการหรือภาพในหัวที่เราอยากได้เข้ามาในชีวิตของเราค่ะ สาเหตุที่สี่ ไม่ลงมือทำ หลายคนค่ะคิดว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยคือการนั่งจินตนาการอย่างเดียวหรือคิดบวกอย่างเดียวแล้วทุกอย่างมันจะเข้ามาหาเราเอง แต่ชีวิตไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าการจินตนาการอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทุกคนบนโลกนี้เนี่ยแค่นั่งคิด ฉันอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้มันก็เกิดขึ้นโดยที่ไม่ลงมือทำมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ จักรวาลค่ะต้องการสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราพร้อมแล้วก็เปิดใจที่จะลงมือทำ การลงมือทำเนี่ยค่ะมันมีความสำคัญมากเลยมันเหมือนมันเหมือนเป็นการให้สัญญาณกับจักรวาลว่าเราจะเอาสิ่งนี้จริงๆเราจะมาทางนี้จริงๆ บอกให้จักรวาลรู้ว่าสิ่งเนี้ยเป้าหมายเนี้ยสำคัญกับเรา แม้จะเป็นการเริ่มทำสิ่งเล็กๆนะคะ อย่างเช่นเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากรู้ การเริ่มทำโปรเจกต์เล็กๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะช่วยให้พลังงานของเราส่งไปยังสิ่งที่เราต้องการจริงๆ แล้วจักรวาลก็จะดึงดูดสิ่งที่ต้องการมาให้เราค่ะ สาเหตุที่ห้า คาดหวังความสมบูรณ์แบบ หลายคนค่ะคิดว่าการใช้กฎแรงดึงดูดแล้วต้องได้ผลสมบูรณ์แบบทุกด้าน เช่น อยากมีงานที่รักก็ต้องได้ทุกอย่างครบถ้วน อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีก็ต้องไม่มีปัญหาในชีวิตคู่ เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นตามนั้นค่ะ ก็เริ่มรู้สึกถอดใจว่าสิ่งนี้คงไม่ใช่สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ ชีวิตและกฎแรงดึงดูดเกิดจากการสะสมพลังงานทีละน้อยค่ะ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในชั่วข้ามคืน การยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทีละนิด ช่วยให้เราค่ะส่งพลังงานออกไปอย่างสม่ำเสมอ การเข้าใจสาเหตุทั้ง ห้า ข้อนี้และปรับมุมมองอย่างเหมาะสมค่ะ จะช่วยให้กฎแรงดึงดูดเริ่มทำงานกับเราได้จริง เราจะรู้จักพลังงานของตัวเอง สร้างความชัดเจนและลงมือทำอย่างสอดคล้อง เพื่อให้กฎแรงดึงดูดทำงานได้อย่างเต็มที่ เมื่อเราปรับทั้งความคิด ความรู้สึกและการกระทำ สิ่งที่เราต้องการก็มีโอกาสเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นเป็นธรรมชาติค่ะ เมื่อคุณฟังมาครบ ห้า ข้อแล้วนะคะ คุณก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพลังงานที่เราส่งออกไป ความรู้สึกของเรา ความชัดเจนของเป้าหมาย และการลงมือทำที่สอดคล้องกัน ชีวิตเราค่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนในทันที แม้เราจะคิดบวกหรือจินตนาการภาพที่ต้องการไว้อย่างชัดเจน กฎแรงดึงดูดค่ะ จะค่อยๆทำงานแล้วก็และค่อยๆสร้างความชัดเจนให้เพิ่มมากขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นภาพใหญ่เป็นชีวิตที่คุณต้องการค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องนี้ไว้หน่อยนะคะ หรือถ้าใครค่ะ อยากที่จะพูดคุยกับเดียหรือแชร์ประสบการณ์ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เดียจะเข้ามาตอบให้กับทุกคนเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ